จากเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จังหวัดพังงาได้รับผลกระทบหนักที่สุด โดยเฉพาะชุมชนบ้านน้ำเค็ม ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เป็นชุมชนผู้ประสบภัยสึนามิที่มีโอกาสเรียนรู้ท่ามกลางการลงมือทำ จนสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนจากผู้ประสบภัยเป็นผู้ให้และออกไปช่วยเหลือคนอื่นๆ เป็นต้นแบบของศูนย์เรียนรู้ของชุมชนด้านการเตรียมความพร้อม รับมือกับภัยพิบัติทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยชุมชนบ้านน้ำเค็มเริ่มกระบวนการของชุมชนจากการเผชิญกับวิกฤตภัยพิบัติ การฟื้นฟู และการทำแผนเตรียมความพร้อมเพื่อให้อยู่รอดจากรุ่นสู่รุ่น จนผ่านมา ยี่สิบ ปี วันนี้ยังคงมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วน กระตุ้นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ การบริหารจัดการภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการจัดกิจกรรมฝึกปฏิบัติฐานการเรียนรู้ รู้ รอด ปลอดภัยจากภัยพิบัติ
ก็ในวาระ ยี่สิบ ปีสึนามินะครับ เราก็จะมีการจัดงานรำลึก สึนามิในครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ในงานเนี่ยเราจะมีหลาย section นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ คือวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วยการให้คนมาเรียนรู้ ด้วยใช้สำคัญก็คือว่าจะให้เด็กและเยาวชนได้มาเรียนรู้ เพราะเด็กเหล่านี้เกิดไม่ทันในช่วงสึนามินะครับ แล้วก็เกิดงานรำลึกสึนามิเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสารตั้งต้น ในการกระตุกตั้งคำถามให้ลูกหลานได้ถามพ่อแม่ว่าทำไมเขาจัดงาน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสี่ฐานให้เกิดการเรียนรู้อันที่หนึ่งก็คือว่าเราจะรู้ก่อนว่าภัยจะมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ก็จะได้จากมอนะครับมาช่วยอบรมเรื่องนี้การพยากรณ์อากาศอ่านฟ้าอ่านฝนอ่านลมรู้ล่วงหน้านะครับ รวมไปถึงระบบการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวด้วยนะครับ ก็จะเป็นฐานที่หนึ่งนะครับ ฐานที่สองเนี่ยเป็นฐานเรื่องชุมชนอยู่รอดปลอดภัย ก็คือการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัตินะครับ เราก็เลยเอาเด็กๆนักเรียนแต่ละ หลายโรงเรียนในพื้นที่นี้นะมาเรียนรู้ว่าถ้าจะเตรียมพร้อมรับมือภัยเขาจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมตัวอย่างไรก่อนเกิดภัยนะครับ ฐานที่สามเนี่ยเมื่อเกิดภัย เด็กๆก็จะเรียนรู้ว่าในขณะเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะภัยใดก็ตามนะครับ เขาจะได้ เขาเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยเมื่อภัยมา ก็คือความหมายก็คือว่าถ้าน้ำท่วมจะปฏิบัติตัวยังไง ต้องเตรียมยังไง ใช้เชือกยังไง ใช้เสื้อชูชีพยังไง หรือเครื่องมืออื่นๆที่เช่นการอยู่ในเรือควรนั่งยังไงนะครับ ก็จะมีการสอนให้เด็กๆเหล่านี้รู้ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเด็กจะเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคตของชุมชนและท้องถิ่นของเขาเองนะครับ ส่วนฐานที่สี่ก็คือว่าเราเติมความรู้เรื่องหลังเกิดภัยพิบัติ เมื่อภัยหายไปแล้วเขาจะฟื้นฟูยังไง เขาจะมีสิทธิ์ชดเชยเยียวยาได้รับการดูแลจากรัฐตามระเบียบกระทรวงการคลังยังไงนะครับ อันเนี้ยหัวใจสำคัญก็คือว่าเราอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้ เราอยากให้สังคมไทยได้เข้าใจว่าภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้นในภาวะโลกเดือดปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมพร้อมรับมือ เราก็จะเจอกับการสูญเสีย ชีวิตและทรัพย์สินของคนในพื้นที่ โดยเฉพาะขณะนี้ประเทศไทยเป็นพื้นที่สีแดงที่เสี่ยงภัยพิบัติทั่วประเทศ เราก็เลยจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ให้เกิดการเรียนรู้ของสังคมครับ
สวัสดีครับอาจารย์สมพรช่วยอารีนะครับเป็น นักวิชาการจากมอปัตตานีนะครับก็ในส่วนของบูธนี้นะครับเป็นส่วนที่ พี บี Watch ได้จัดเตรียมมาให้นะครับในส่วนของการรู้ฝนรู้ฟ้านะครับรู้ดินรู้ภัยนะครับก็คือรู้รู้รู้จากหวันก่อนนะครับรู้จากข้างบนนะครับบนฟ้าแล้วก็ลงมามีเมฆอยู่ตรงไหนมีฝนอยู่ตรงไหนนะครับมีลมพัดแรงอย่างไรมีพายุหรือไม่นะครับแล้วก็นำมาสู่เมื่อฝนตกลงมาเมื่อลมพัดมานะครับเมื่อคลื่นพัดมานะครับเราก็จะได้รู้ว่าไอ้ตรงนี้พื้นที่ต่างๆเนี่ยควรจะเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเป็น น้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักต่อเนื่องอย่างนี้นะครับหรือว่าคลื่นลมแรงนะครับคลื่นสูงนะครับการลงเรือการไปเที่ยววางแผนไปเที่ยวนะครับกลุ่มพวกนี้คือเอามาใช้กับการ เช่นการกรีดยางการ จัดกิจกรรมต่างๆนะครับเราดูไปล่วงหน้าได้ประมาณสักสิบห้าวันนะครับแล้วก็เอามาจัดการในเชิงพื้นที่ของเราเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้เท่าทันและก็จัดการ วางแผนชีวิตตัวเองได้ในรอบข้างหน้าประมาณ ห้าถึงสิบห้า วันประมาณนี้ครับอันนี้แนวทางก็คือเราจะมีระบบสารสนเทศจะมีตัว ไอ โอ ที ที่มา ชวนเล่นกันให้สนุกมากขึ้นแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถสแกนและก็ดูฝนฟ้าอากาศได้เลยนะครับ
การเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติควรเริ่มจากการทำแผนปฏิบัติแล้วลงมือทำ โดยเฉพาะเด็กเยาวชน ประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างการเรียนรู้ พร้อมรับมือกับภัยพิบัติ